ว้าว
Toisillemme niinku omia, koska sä et ois halunnut
No niin.
ใส่กระโปรงแม่เหรอนั่น ดู
No niin, sä oikeasti kyllä puhelinkin taas.
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันลูก
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้เป็นอะไร
Hotel.
Hotel วันนี้เราจะไปสวนน้ำกันค่ะทุกคน พาเด็กๆไปสวนน้ำ3 คืน 4 วันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางเนาะ อยู่บนทางด่วนค่ะทุกคน ทางด่วนที่ฟินแลนด์ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่ได้อยู่บนข้างบนบนเสาลอยฟ้าเหมือนที่เมืองไทยบ้านเราเนาะ มันก็จะติดพื้นดินธรรมดาแบบนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างทางตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เป็นหน้าร้อนเต็มตัววันนี้อากาศ 31 องศาค่ะทุกคนร้อนมากสำหรับที่ฟินแลนด์นี่เนาะพ่อกับแม่พักร้อนตรงกับวันที่อากาศดีพอดีเลยนะคะ ก็ แต่ว่าก็จะร้อนไปนิดนึงสำหรับคนฟินเนาะสำหรับไปก็ค่อนข้างจะร้อนแล้วแหละเพราะว่าเราก็ชินกับอากาศเย็นๆของฟินแลนด์แล้วเนาะก็กำลังเดินทางค่ะทุกคนเหลือเวลาอีกประมาณ1 ชั่วโมงเราก็จะถึงเราไปที่จังหวัดวานต้านะคะ เราอยู่ที่ตัมเปเรเราจะไปวานต้าก็ขับรถประมาณ2 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมค่ะไปเลย
Move. I can't do this anymore. Need something new, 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 new.
ใกล้จะถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็อันนี้จัมโบ้นี่เนาะเป็นชื่อห้างที่ติดกับโรงแรมนะคะ แล้วก็ตรงนู้นสีแดงๆที่เห็นก็คือโรงแรมที่เรากำลังจะไปกันนะคะ นี่ก็ที่เดิมที่มาปีที่แล้วค่ะ มาติดกัน3 ปีแล้วเนาะฟลามิงเนาะตอนนี้เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ได้ห้องชั้นที่ 11 นะคะ ไปดูห้องกันเลย
I'll be just fine.
So tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something
ได้ห้องมุมอีกแล้วนะคะ
Show me
Tämä huuto.
you want me to. Oh, I'm starting to get bored. So in motion, I need more.
ห้องก็ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเตียงเด็กๆนะคะ เตียง2ชั้น แล้วก็จะมีประตูทางที่เราเข้ามา ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
Ordinary girl, ordinary girl, no, I'm not your ordinary girl, ordinary girl.
วิวเมืองวันต้าค่ะทุกคน วันตาฟินแลนด์นะคะ
Mä sain punaisen vihreän.
Just niin kovin. Eikö?
Ei ehtinyt, ei ehtinyt, haha.
ค่ะทุกคนตอนนี้พ่อกับแม่ก็จะไปสปานะคะ สปาผู้ใหญ่เด็กๆก็รอในห้องเนาะ ก็เหมือนปีที่แล้วเลยค่ะ เหมือนปีที่แล้วเนาะที่พ่อกับแม่ไปก่อนวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปทั้งครอบครัวนะคะ สปาผู้ใหญ่กับสปาเด็กมันจะอยู่คนละส่วนกัน วันนี้ก็เป็นวันของพ่อกับแม่ก่อนเนาะ ไปกันเลยค่ะ
Over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I in it together. Gotta tell ya, I gotta tell ya.
ค่ะทุกคน ตอนนี้ไปก็พร้อมแล้วเนาะ ขอตัวไปสปาก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้เราก็สปาเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ห้องเนาะ ไปดูเด็กๆกัน สนุกไหมมิโก้
สนุกมาก
<laughs>
It's precious. I want
เดี๋ยวไปดูเด็กๆกันว่าอยู่ยังไงนะทุกคน
Oh, I'll never be the
ฮัลโหล
Can't believe we found.
Elina Lavoinen
โอ้โห ไปซื้อเสื้อมาเหรอ
Moi.
ไปช้อป
Oho, oho.
ว้าว
Hyvä.
ไปช้อปปิ้งกันมาเหรอลูก
Hyvä, hyvä.
Joo. Eikö siis
พ่อกับแม่ไปสปาเด็กๆไปช้อปปิ้งกัน ไหนได้นะดูสิ
Niin me ei kato ostettu
ว้าว
toisillemme niinku omia, koska sä et ois halunnut
No niin.
ใส่กระโปรงแม่เหรอนั่น
Se, molemmat ois ostettu.
Ei, tarjotin
Niin, ja sitten
ลูกสาวคนโต ไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อใหม่มา
syöthän ruuat ja juothan juomat sisään siellä jossain. Mä en tiedä,
ไหนเอาเอาฟิตตีให้ดูสิ
mitä siinä
ใส่กระโปรงแม่ด้วย
Mitä siinä oikein luki? Niin sitten me mentiin sinne.
ชอบไหม
Shomak.
เด็กๆจะไปไหนกัน เราจะไปไหนกันลูก
Amarilla.
ไปกินอาหารที่ไหน
Amaril. <laughs> Amaril.
ไปกินอาหารข้างล่างนะคะ ชื่อร้านอามาริลโล เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรกินบ้างเนาะ
Tämä on mun alkukalaite.
อาหารมาแล้วค่ะทุกคนบูริโตกับสลัด
Burrito.
บูริโต
Ruokanenna.
เป็นไงอร่อยไหมลูก
Mä
ยังไม่ได้ชิมเลย
ชิมดูยังไม่ชิมเลย Se hieno. Tää on tällainen banaanilätkä. Nämä paprikat kyllä lähtee heti veti.
อีซีชิมแล้ว อร่อยไหม
Siellä on vielä. Antti, haluatko maistaa paprikaa tai pikemminkin chiliä?
อะไรครับ แต่pikemminkin.
Mä tarvitsen. Haluaako joku maistaa tätä chiliä?
Mä voin maistaa.
Onko se chiliä?
En estä.
On.
Älä estä tohon.
Ihan markkina.
เผ็ดแล้วลูก
Haa. Mä otin kokonaan siihen tuotteen.
อ่ะพ่อ เอลินากินพริกไม่ได้เผ็ดมากพ่อกินโชว์ ชุ่มมาตัน
Söit puolikkaa. Mä söin kokonaan. Isi, mä niinku literally rakastan tätä.
เผ็ดไหม
Isi, mä rakastan tätä burgeria. Ei isi. Isi.
Tää paprika vai?
Isi,
Hyvä.
hyvän näköinen. Noin. Mä luulen, että tää guacamole on taivaallista ja banaani. I've been defeated.
แม่สั่งเหมือนกันกับปีที่แล้วเลย
ฮะ
มี่แม็กซี่แม่ก็สั่งอันนี้ สั่งอันเดียวกันกับปีที่แล้วเลยทุกคน
Aa, mamma kuva.
ดูแก้วเบียร์
Mamma. Haita. Hei, sillä drinkkaa loppuja vatereita.
ใหญ่มาก
Hei, mäkin haluan. Mitä mä mulle? Oikeesti. Mä syön vaan ton.
You can say what you want.
Seuraava kertaa sitten tuolla
I already know it's destiny.
Thaimaasta, niin kokeillaan katsoa.
Maybe you should stop
Aika
resisting it. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith.
มาเฝ้าวัยรุ่นลองชุดนะทุกคน ดู จะเอาหรือเปล่าเสื้อ
ครับ
แต่ว่ากางเกงยีนแม่ไม่ซื้อให้นะแพง ซื้อเองหรือเปล่า
ครับ
อันที่จะซื้อเหรอ
Sä kokeilla niin voitaan ne paikat. Mutta enää jos sä haluat vaan nää farkut, niin sä joudut maksaa puolet näistä.
กางเกงยีนจะซื้อใช่ไหม
ครับ
เสื้อก็จะเอาเหรอ
Mihin sä sitten täällä laitat? Kyllä sen alla. Ehkä. Mut voinko nyt kokeilla sitä farkkua?
เต้นท่าอะไรอะ
Jotain. Matti. Antti, mä haluan niin.
No niin, sä oikeasti sulla on puhelinkin taskussa. Hei.
เทียนดังมาวันนั้น
<laughs> Alkoi.
We're taking by the world. Together we'll go high. We'll make the most of life. If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am honest.
ทำอะไรกัน เราจะไป
เราจะไปว่ายน้ำ
ชอบไหมคะ
อะไร
ชอบไหม
ค่ะ เอ็นอรตันตะก็ไป
ไอ้น่ะรอนานมาก
เอ็นน่ะ
รอทั้งวัน
เอ็นรอทั้งวันวันค่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม